วินเนอร์รู้ไหมว่ามนุษย์เราทุกคนน่ะมีจิตพุทธะอยู่ข้างใน มีจิตประภัสสรอยู่ข้างใน พระพุทธเจ้าท่านไม่ใช่เป็นคนบัญญัติในเรื่องของอะไรต่างๆขึ้นมา แต่ท่านไปค้นพบแล้วนำมาบอกต่อในสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว ความทุกข์อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีมาก่อนที่พระพุทธองค์จะมีจะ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 อ่ะเข้าใจไหมมีมาก่อนศาสนา มีมาก่อนทุกอย่าง ความทุกข์เนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนหรอก
อืม
มันอยู่กับเราตลอดทุกศาสนา แต่ท่านแค่ไปเห็นความทุกข์แล้วรู้วิธีจัดการกับความทุกข์
ค่ะ
รู้วิธีอยู่กับความทุกข์ รู้วิธีเข้าใจความทุกข์ แล้วเอาความทุกข์มาเป็นเฟรนด์
อืม
คนส่วนมากชอบผลักไสความทุกข์ออกไป แต่พอมันมีความสุขแหละโอบกอดว้าทำไมมันเวลาความสุขปีใหม่เขาดาวทำไมไปเร็วจังอ่ะ ยังดูผู้ไม่เสร็จเลย ยังนู่นนู่นนี่เออบัมพั่มพึมเพื่อภาพส่งอะไรบอกกูไม่รู้กระแส แต่พอมันเป็นความทุกข์ทีอยากจะผลักมันออก อย่าตีนถีบมันออก เขี่ยมันออก ทั้งๆที่มันเรียกว่าเวทนามันคือสภาวะเดียวกัน แค่เอาจิตไปแตะแล้วก็ไปแยกมันเฉยๆนะ
อืม
เห็นไหม พระพุทธเจ้าไม่เคยผลักไสความทุกข์เลย แต่ท่านแค่รู้วิธีอยู่กับความทุกข์แล้วเอามาสอนเราต่อ มีสำนันแหละ
ใช่
อืม
สุดยอด
พวกที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยแบบไม่ได้เกิดปัญหาไม่ได้มีความทุกข์ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้แก้เลย คือเส้นใยในสมองไม่ทำงาน
อืม
เมื่อใดที่มันมีปัญหาเนี่ย เส้นสมองเนี่ยมันจะเหมือนรากต้นไม้อะมันจะใช้มันหาวิธีแก้มันหาวิธีแก้อันนั้นคือสมองเจริญเติบโต พร้อมกับจิตวิญญาณได้เจริญเติบโต
วินเนอร์ชอบที่เฮียเรียกท่านท่านพญามารนะ เพราะว่าคือมันเป็นการให้เกียรติทุกพลังงานโดยที่เราไม่แบ่งแยก อันนี้วินเนอร์คือขออนุญาตพูดตรงนี้
อืม
แล้วคือเพราะว่าบางบางทีคนเราอ่ะคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องปราบมารเกลียดมารอ่าขัดกิเลสหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องหนีจากจากสิ่งที่มันเป็นเรื่องไม่ดีอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่ได้มีคนทำหน้าที่ในจุดเนี้ยเราจะไม่มีสิ่งที่มันอยู่ตรงกันข้ามที่เราจะสามารถเปรียบเทียบได้บางทีเราจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติของสองสิ่งเสียมากกว่าเหมือนเข้าใจว่ามารเขาก็มีหน้าที่ในการดำเนินให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรเป็นสมมุติคุณชนะมารได้แสดงว่าคุณก็เข้าใจที่จะยกตัวเองเหนือจากสิ่งเล้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์ทางความรู้สึกหรือคือเราสามารถที่จะยกจิตออกจากการการที่จะจมอยู่ในในความเป็นพระเป็นมารเป็นขาวเป็นดำได้แสดงว่าเราสามารถที่จะอยู่ได้ท่ามกลางทั้งสองขั้วทั้งสองฝั่ง ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปหนีเขาหรือว่าไปทำร้ายเขาหรือไปทำลายเขาเพราะว่าสมมติมันไม่มี มารหรือไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเหมือนบททดสอบหรือ challenge หรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้เรา <coughs> เหมือนที่เฮียว่าเนาะมันจะเฉื่อยไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะไม่รู้ก็เหมือนกับเหมือนเทวดาบนสวรรค์น่ะที่วันวันหนึ่งก็อยู่แต่กับความแบบทิพย์ไปตลอดอะไรเงี้ยอยู่แต่กับความแบบว่าอิ่มทิพย์อิ่มบุญสว่างไสวอะไรเงี้ยคือมันไม่มีอะไรที่จะพัฒนาให้จิตได้ได้ก้าวผ่านให้ได้เข้าใจความทุกข์ได้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะถ้าบางคนที่กำลังแบบมองว่าฉันจะต้องปราบมารฉันจะต้องขัดเกลากิเลสอะไรเงี้ยคือถ้าเรามองกิเลสให้เป็นประโยชน์แล้วอยู่กับมันให้ได้เนี่ยมันคือการที่เราเข้าใจถึงธรรมชาติโดยแท้จริงว่าจิตของเราเนี่ยมันก็มีกิเลสเป็นองค์ประกอบเหมือนกับกายของเราก็มีธาตุต่างๆเป็นองค์ประกอบอะไรค่ะอืม
อืม ปรบมือให้ <laughs>
ลูกศิษย์เฮียโอ๊ตนะคะอืม
นี่ ยาดีย่อมมีรสขม คำแนะนำที่ดีย่อมไม่เสนาะหู
อืม
<laughs> จะบอกให้นะ
อืม
พญามารที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ในใจ
ที่ไหน
อยู่ในใจของคน
นี่ตัวมันตอบเมื่อกี้เอ๊ะอืม
แล้วก็มารตัวเนี้ย แล้วก็ผีที่น่ากลัวที่สุดนะ ไม่ใช่ผีตายโหง ผีตายท้องกลม แต่เป็นผีที่อยู่ในใจเราที่มันหลอกเราทุกวันเนี่ย
อืม
หลอกให้เราคิดไม่ดีกับคนนั้น หลอกให้เราปรมาสคนนี้ หลอกให้เราฟุ้งซ่าน หลอกให้เราไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจ หลอกให้เราไม่มีสติสตัง อันเนี้ย
โหโดนทุกประตูเลย
ผีไม่ต้องถอดหัวเลย
อืม
อืม
ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
วันนั้นวินเนอร์จำได้ไหมที่เราคุยเรื่องเรื่องนี้กันน่ะ
ค่ะ
พญามารน่ะ
อืม
มีแต่คนแบบว่ามารเป็นฝั่งไม่ดี
อืม
ทุกคนจะรู้ได้ไงอ่ะ มารอาจจะทำงานร่วมกับใครที่อยู่ข้างบนสักคนก็ได้
ว้าว
<laughs>
ว้าวว้าวว้าว
มารอาจจะบอกว่าโอเคตอนนี้มนุษย์มันฉลาดขึ้นแล้ว โอเคตอนนี้วัดวาอารามมันมีแบบนี้นะ ไม่ได้แล้ว ข้อสอบเก่าไม่ได้ลงไปทดสอบมันใหม่
อืม
มารอาจจะแทรกเข้ามามารเขาทำงานเป็นชั้นนะ ท่านพญามารเออขอขอโทษนะ
อืม
เราเรียกท่านแล้ว ท่านพญามารเขาจะส่งสารลงมาหากลุ่มที่เป็นวิญญาณ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นพญานาคเอ่ยที่มีมิจฉาทิฏฐิ หรือเป็นเอาเรียกว่าเทพแล้วกัน แม้แต่เทวดาที่ยังมีสัมที่ที่ไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกึ่งของพญามาร
อืม
เราจะรู้ได้ไง วันหนึ่งเขาแทรกมาสมมติอ่ะไอ้วินเนอร์หรือเฮียโอ๊ตฝึกจิตมาดีมากเลยนะ วินเนอร์เริ่มฝึกจิต ตอนนี้มีสติ คุณผิงผิงเริ่มฝึก คนนั้นเริ่มฝึก เวลาเขาจะแทรกนะ กูแทรกวินเนอร์ไม่ได้แล้วเว้ย กูแทรกเฮียโอ๊ตไม่ได้แล้วเว้ย
อืม อืม
มันก็จะเปลี่ยนแผนใหม่ มันก็จะไปคนใกล้ตัว ไปทำให้ขุ่นเคือง
อืม
ขุ่นเนือง ไปทำให้ไอ้คนนั้นรู้สึกไม่ดีกับคนนี้
อืม
ไปทำให้ไอ้คนนั้นว่าสิ่งที่มึงทำอยู่มันไม่ถูกโน่นโน่นนี่นั่น
อืม
เวลามันแทรกกับครอบครัวนะ เมียนั่งสมาธิได้นิ่งมาก
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิตลอดเลย จิตเริ่มแข็งแรง
อืม
เริ่มมีสติและมารแทรกไม่ได้ มารกับกิเลสมันจะแทรกตอนที่ขาดสติ แค่นั้นเอง
อืม
วินาทีอื่นมันแทรกไม่ได้ ลองมีสติอยู่ตลอดดิ มีนั่งอยู่ก็ให้รู้ กินข้าวหิวก็ให้กินอยู่กับช้อน ไม่ใช่ส่งออกไปตามคลื่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่น เดินอยู่ก็ให้รู้ กวาดบ้านอยู่ก็ให้รู้ ล้างแก้วก็ให้รู้ ทำอะไรให้รู้ สติอยู่ในกายนี้ใจนี้ให้มันรู้เนืองๆ ไม่ต้องรู้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ ขอให้มันรู้ มารเข้าไม่ได้ กิเลสแทรกไม่ได้
อืม
ทีนี้พอเราฝึกบ่อยๆ มันไปเข้าใครรู้ไหม
โอเค
ไปเข้าสามี ไปเข้าแฟน บางคนถึงกับแบบ เฮียเคยเจอครอบครัวหนึ่งนะ มึงจะอะไรนักหนาเนี่ยกับพญานาคอะไรเงี้ย เออ มึงจะสวดอะไรนักหนาเนี่ย
อืม
สวดมนต์ มันแทรกได้ขนาดนั้นเลย
อืมใช่ใช่ใช่เนาะ
อืม
ทำงานของเขาเนาะเพื่อทดสอบใจมนุษย์ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนทดสอบความศรัทธา
อืม
ทดสอบความศรัทธา
แล้ว แล้วอย่า แล้วอย่าได้ชะล่าใจนะ เมื่อเราเริ่มฝึกมากๆขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
กอไก่ ขอไข่ มานี มานะ จับกะ
อืม
กะทะ มะละ มะตอ อะไร คือใช้ไม่ได้แล้วนะ
เออ ภาษา
มันก็จะส่งบททดสอบใหม่มาให้เรา
ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ กูใช้กับกูนี้ไม่ได้แล้ว มันก็จะส่งโจทย์ที่ยากมาอีก
อืมไม่มีวันหยุดหย่อนเนาะ
ไม่มีจนกว่าคุณจะได้ขั้นสี่ อรหันต์มรรคผล คุณถึงจะ ตัดจากฐานพลังงานได้ทุกอย่าง โสดาบันขั้นแรกนี่ก็ยังโดนมารทดสอบนะ สกิทานามีขั้น อ่า อ่า สกิทานามี อคานามีก็ยังโดนเหมือนกัน
อืม
เฮียถึงบอกไงว่า
อืม
มัน มันมีการทดสอบ ในเรื่องของสมองด้วยจิตด้วย มันมีละเอียดอ่อนมาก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 เกินกว่า จะพูดกันให้เข้าใจได้ มันเป็นสภาวะของจิตที่ละเอียดเกิน
ค่ะ พี่เอบอกว่าตอนนี้เจอสถานการณ์วัดใจสุดๆค่ะอ่า ค่ะ
สู้ครับพี่เอ นั่นแสดงว่าครูเรารัก
อืม
นอบน้อมเลย มึงมาเลย ปัญหามึงมาเลย ความ ทุกข์มึงมาเลย เรื่องราว พี่เอต้องเข้าใจนะว่าใครที่เจอตอนเนี้ย
อืม
จิตวิญญาณได้มีรสชาติ ได้ตื่นรู้ ได้รับมีด รับคมดาบ แล้วมาฝึกตอนเนี้ย บอกเลยว่าทุกคนคือผู้ที่โชคดีมาก เรา เรา เราเริ่มมาฝึกกันจริงๆจังๆแล้วตื่นน่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าให้เราไปนั่งตอนแปดสิบ เจ็ดสิบ ก็คงนั่งไปเคี้ยวหมากไป น้ำลายยืดไปอะไรนะ กายสังขารไม่ไหวละ อืม
จริงเนาะ
อืม
จริง จริงมากๆเลยค่ะ
โดนตอนนี้แหละเจ้าค่ะดีแล้วเนาะ
<laughs> ขัดแย้งกัน
ทุกคนฟังนะ สิ่งที่เฮียได้มาในปีสองห้าหกหกเนี่ย เลขหกหกมันเป็นเลขของพญานาค คลายทรัพย์ เป็นนาคประทานพร แล้วเป็นเลขของคู่ขนาน รู้ไหมหก เอ้ย มี ขอ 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 อ่า ขอไม่พูด อ่ะ มันมันเป็น
พูด
มันเป็นเลขมิติทับซ้อน แล้วมันเป็นการลงพลังงานไว้เยอะมาก แล้วมันเป็นเลขของการตื่นรู้ เป็นเลขความรัก เลขที่มันมาเบิ้ลเบิ้ลกันเนี่ย หกหก เอา วินเนอร์จะอยู่ วินเนอร์จะอยู่ แล้วก็มาเจอเลขหกหกซ้ำอีกไหม
ไม่ค่ะ
ลองนับ ลองนับปีดู เออ
ก็จะยากค่ะ
นั่นแหละ
อืม
เอ้ย ไม่ขอพูด เอาเป็นว่าเฮียพยายามอยู่ตอนเนี้ยนะ สี่ห้าวันแล้วพยายามเอาสิ่งที่เฮียรู้เนี่ย มา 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 มาผัด เป็นผัดกะเพราใส่อะไรให้มันหอมหวานให้มันชวนกินชวนชื่น
ก็มา <chuckles>
ไม่ใช่ผัดกะเพราอ่ะพูดผิด เฮียพยาย
หิวข้าวหรือเปล่าคะ <laughs> เข้าใจเข้าใจ
เธอ เธอต้องช่วยเรา
พยายามที่จะปรุง
สิ่ง สิ่งที่เฮียไม่
อืม
สิ่งที่เฮียรู้มาเนี่ย กอไก่ถึงฮอนกฮูกมันเอามาเขียนแล้วเอามาอธิบายให้คนฟังไม่ได้
เออ
เฮียต้องพยายามใช้สมองจนแบบบางครั้งหงุดหงิดเลยอะว่าคือจะถ่ายทอดยังไงให้คนได้เข้าใจว่าเนี่ยจะเอาเรื่องราวไหนมาเล่า คือ คือบางครั้งมันเป็นปัญญาภายในที่แบบยากที่จะอธิบายเนาะ แต่ก็จะพยายามที่สุดแล้วกัน อ่ะ ไปแล้ว